มาแล้วครับและสำหรับ revo ตัว Mid นะครับโอ้โหหน้าหมูป่าเกียร์ออโต้ครับสำหรับคันนี้เป็นตัว 2.4 ตัว Mid นะครับไม่ใช่ตัว NT นะคือตัว Mid ตัวสูงขึ้นมานะครับก็ตัวนี้เป็นตัว Z-EDITION ครับเป็นตัวแคปเตี้ยที่มีแคลิบอยพร้อมใช้งานแล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้เข้ามาใหม่นะย้ำอีกทีว่าเกียร์ออโต้ไม่แค่ 110,000 ครับกับราคา 449,000 ครับรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะเข้าศูนย์ทุกระยะแน่นอนคันนี้ใครอยากได้ไว้ใช้งานสามารถติดต่อมาได้กระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมนะครับเป็นตัวหน้าหมูป่าแล้วเรียบร้อยนะหน้าใหม่ดุๆตัวนี้เลยนะครับส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องทำเรื่องที่กรุงเทพผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านพ้นอนุมัติผ่านแล้วส่งรถสไลด์ด้วยครับทั่วประเทศส่วนรายละเอียดคันนี้จะเป็นยังไงรอบคันเดี๋ยวไปชมในคลิปต่อไปครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีกับแมนเพชรยนต์ครับกระบะมือ2ช่องนี้เป็นช่องใหม่ใครเป็น FC กดติดตามไว้ด้วยนะครับก็จะแยกจาก4ประตูออกมานะครับก็จะมีเฉพาะตัวแคปเนาะที่เป็นแคปเตี้ยแคปสูงนะผมก็พยายามจะรวมกันให้ได้ดูนะครับแต่ตอนนี้บอกเลยว่าตัว revo นะขายดีที่สุดนะครับก็จะเอาในส่วนมากก็จะเป็นในส่วนของตัว revo เนาะก็ถือว่าสวยตัวนี้ก็เป็นตัวหน้าใหม่นะครับเป็นตัว Mid นะไม่ใช่ตัว NT นะครับไม่ใช่ตัวเริ่มต้นนะเป็นตัว Mid แล้วเรียบร้อยนะครับก็เป็นตัวกระจังหน้าแบบนี้เลยนะครับนะเป็นตัวหน้าโครเมียมครับกระจังด้านหน้าเป็นสีดำเป็น no black ครับ โครเมียมสีสวยเกียร์ออโต้นะครับปี 2021 นะครับเลขไมล์ 110,000 ไม่ได้ถือว่าเยอะนะครับแล้วก็ที่สำคัญราคาดีด้วยนะ 449,000 ครับใครอยากตัดสดผมก็มีข้อเสนอพิเศษให้นะครับก็ถือว่าสวยไฟตัดหมอกมีให้แล้วเรียบร้อยนะครับถ้าเป็นตัวธรรมดาไฟตัดหมอกจะไม่มีมาให้นะครับแต่ตัวนี้บอกเลยสภาพโคมไฟถือว่าสวยถือว่าแจ่มสันเหลี่ยมฝากระโปรงก็ถือว่าโอเคเลยนะครับและที่สำคัญด้านข้างครับรอยลักยิ้มไม่มีอันนี้คือรถเข้าใหม่นะครับยังไม่ได้ทำการปรับสภาพฝุ่นอาจจะเยอะหน่อยเอามาถ่ายกลัวจองไม่ทันกันนะครับบอกเลยว่าขายดีผมถ่ายลงนะประมาณ ไม่ถึงวันนะครับลูกค้าสนใจจองมาอย่างนี้นะครับนะแต่ก่อนจองผมแนะนำนิดนึงนะครับไม่ใช่ว่าจองมาแล้วซื้อไม่ได้นะครับผมขออนุญาตสอบถามข้อมูลก่อนจองเนาะจะได้ไม่ต้องเสียเวลากันนะครับนะทั้งลูกค้าแล้วก็ผมนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะเรื่องประสบการณ์ไฟแนนซ์นี่ไว้ใจได้นี่ผมเหนืออยู่แล้วนะครับผมมี10สถาบันการเงินนะครับในการจัดไฟแนนซ์นั่งรอทำเคสเลยเพราะว่าผมเป็นเต็นท์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับติด1ใน3นะครับนะติด1ใน3ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับเก็บระหว่างกันชนด้านหน้าก็ถือว่าโอเคครับไม่มีอ้านะล้อแม็กสีสวยครับพร้อมกับยางดันลอปครับปี 2024 แล้วเรียบร้อยนะฝุ่นอาจจะเยอะหน่อยนะครับ แต่ผมล้างนี่บอกเลยว่าป้ายแดงอายแน่นอนนะครับยางปีใหม่แล้วเรียบร้อยและ ได้ยางยี่ห้อด้วยนะครับนะตัวนี้ก็เป็นขอบ 16 นะครับเป็นแม็ก จะไม่ใช่ล้อกระทะนะครับเป็นแม็กแล้วเรียบร้อยนะครับภายในซุ้มล้อผมให้ดูโช้คก่อนนะครับตัวโช้คอยู่ในสภาพดีแน่นอนนะครับโคลนอาจจะเยอะอะไรอาจจะเยอะนะผมล้างพวกนี้นะครับบอกเลยว่าป้ายแดงอาย นะครับป้ายแดงอายสภาพจะเหมือนพวก Fortuner พวกนี้เลย นะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับนะกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับนะในส่วนของตัวมิดนะครับกันศาสตร์ถ้าอยากได้มาเดี๋ยวผมจัดการให้เรื่องของแถมผมแถมให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องความชัดเจนนะผมชัดเจนอยู่แล้วโดนมาอะไรยังไงนะเดี๋ยวผมดูให้นะครับตรงนี้นะครับมือจับ สวยๆนะครับนะมือจับสวยๆเป็นโครเมียมเรียบร้อยกระจกของแท้จากทางโตโยต้าเนาะและที่สำคัญตัวแคลิบอยนะครับอันนี้มันจะไม่ใช่เกี่ยวกับตัวรถนะครับแคลิบอยนะครับสีมันตรงนี้มันแตกเดี๋ยวผมทำสีให้แต่ถ้าซื้อมาแล้วเอามาทำสีตัวรถพวกนี้นะครับผมไม่นำเข้ามา เพราะว่ามันจะไม่ใช่รถเกรด A นะครับแต่ถ้าเป็นพวกแคลิบอยพวกอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับลูกค้าไม่ต้องห่วง ล้อแม็กสวยนะทั้ง4ล้อเลยนะครับคัสซีไม่มีการตัดต่อแน่นอนถ้าพบว่ามีการตัดต่อครับผมรับซื้อคืน 100% warranty ทางร้านผมมีให้นะครับที่อื่นให้แค่3วัน7วันนะครับผมให้30วันครับถ้าพบว่าเครื่องยนต์มีปัญหา คัสซีมีการตัดต่อคันนี้มีเคยจมน้ำมาพลิกคว่ำมาผมรับซื้อคืน 100% นะครับเรื่อง warranty เรื่องคุณภาพมาตรฐานเรามีให้อยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าสวยนะแคลรี่บอยก็ถือว่าแจ่มเลยขออนุญาตดูด้านในแล้วกันนะครับ ฝุ่นอาจจะเยอะหน่อยนะครับแต่กลัวจองไม่ทันกันเนาะก็ liner นะครับดูจาก liner นะครับก็เข้ากับเลขไมล์นะเลขไมล์100,000ก็ไม่ได้ถือว่าช้ำอะไรมากนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวสะโพกครับหัวน็อตนี่คมกริบอยู่แล้ว นะครับเราจะคัดรถเกรด A อยู่แล้วนะครับนะที่ไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแต่เรื่องพวกอันเนี้ยนะครับก็ธรรมดารถมือ2ใช้งานนะครับแต่ผมล้างนี่บอกเลยว่าดำปิดแน่นอน นะครับก็ไม่ต้องห่วงนะแล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะครับนะส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็นั่งรออยู่บ้านได้นะเดี๋ยวผมให้ไฟแนนซ์ไปหาเพราะว่าผมมีไฟแนนซ์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับ รอทำเคสให้นะครับถ้าผลอนุมัติผ่านแล้วจะขึ้นมารับเองด้วยตัวเองก็ได้นะเดี๋ยวผมแถมตั๋วเครื่องบินให้นะครับหรืออยากให้ส่งรถสไลด์ให้นะก็ติดต่อมาได้นะครับนะค่ารถสไลด์ก็ประมาณกิโลละ27 บาทนะครับนะก็ไม่ได้ถือว่าแพงนะเดี๋ยวผมดูเคสแล้วถ้าเคสไหน ถูกใจหน่อยผมก็แถมรถสไลด์ให้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องรายละเอียดพวกนี้นะครับตัดสดนะครับนะราคานี้ยังไม่รวมแบตนะผมขออนุญาต เกินแป๊บนึงนะครับนะ 449,000 ราคาที่ผมพูดนะครับจะยังไม่รวมแบต เพราะนะครับ ราคามันควบคุมโดยสคบแล้วนะครับนะราคาที่ตั้งและเวลาลูกค้าซื้อต้องแจ้งให้ลูกค้าทราบนะครับไม่ใช่ว่าเอาไปรวมในราคารถแล้วก็บอกว่าไม่มีแบตนะครับ ทุกการซื้อขายจะมีแบตกันทั้งหมดนะครับให้ลูกค้าเข้าใจในส่วนนี้ก่อนเนาะ ตัวนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ แล้วก็ในส่วนของแคลิบอยก็ถือว่าแจ่มสันเหลี่ยมด้านข้างทั้งซ้ายและขวาก็ถือว่าโอเคเลยครับล้อแม็กแจ่มแน่นอนนะครับเลขคัสซีนะครับของ Revo จะอยู่ตรงนี้เนาะนี่ครับไม่มีการเจียตอกใหม่แน่นอนนะครับรถคุณภาพเกรด A ยางปีใหม่ยางปี 24 ครับเกียร์ออโต้ด้วยยังไงก็คุ้มครับนะเลขไมล์110,000ถ้าเครื่องโตโยต้านะไม่ได้ถือว่าเยอะนะครับ ไม่ได้ถือว่าเยอะเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นเบาะด้านหลังจะเป็นเบาะหนังนะครับน่าจะเป็นเบาะหนังแต่ผมดูจากสภาพแล้วน่าจะได้เปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้านะครับนะผมไม่ขายสภาพนี้แน่นอนนะลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลเนาะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะผมขออนุญาตเปิดแล้วกันไหนๆก็ได้เปิดแล้วนะครับจะได้เห็นโครงสร้างกันด้วยเนาะ อาจจะมืดนิดนึงนะครับ นี่ครับโครงสร้างนะพวกการตีโป่งการอะไรก็อยู่ในสภาพดีปกติครับแล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ถอดล้อครับชุดแม่แรงคันไหนไม่มีผมก็ต้องซื้อมาใส่ให้ลูกค้านะ ไม่ใช่ว่าให้ลูกค้าไปซื้อเองนะ <laughs> มันไม่ใช่เรื่องที่ว่าลูกค้าต้องไปซื้อเองนะล้ออะไรไม่มีก็ต้องมีให้ลูกค้าเหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวคาน B นะครับหัวน็อตนี่คมกริบอยู่แล้วนะทั้งบนและล่างเลยนะครับนะสภาพหลังคาก็ถือว่าโอเคนะแล้วก็ในส่วนของตัว แผงประตูนะครับนะไม่ใช่แผงประตูนะแดชบอร์ดคอนโซลนะครับนะด้านหน้านะครับพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction แล้วเรียบร้อย จะเป็นมาในส่วนของเต็ม steam เลยคือเหมือนตัว G นะครับนะเหมือนตัว G แต่ก่อนมันจะเป็น J นะเป็น JE แล้วก็ G นะครับนะตัวนี้ก็จะเป็น Entry Mid แล้วก็ High นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของถ้าเป็นเทียบกับตัวรุ่นก่อนๆก็จะเป็นตัว E นะครับก็เพิ่มออปชันเข้ามานะครับเต็มระบบแล้วเรียบร้อยก็ทาง Toyota ก็ไม่ได้ห่วงออปชันแล้วนะครับก็ออปชันก็ให้มาเยอะแล้วนะครับนะเบาะคู่หน้าเป็นเบาะผ้าแบบนี้ครับไม่ขาดมีตัวนะครับเกียร์ออโต้สวยๆโหมด Eco Power Mode มีให้ครบจบเลยนะครับคันนี้มีกล้องบันทึกด้านหน้าด้วยนะแต่ผมถอดออกอยู่นะครับนะเดี๋ยวผมให้ดูว่า มันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับส่วนแดชบอร์ดนะครับนะก็ถือว่าสวยนะกระจกตัว mid นะครับจะเป็นกระจกแบบ พับมืออยู่นะครับนะแต่ปรับไฟฟ้าแล้วนะครับแต่ปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับเซ็นทรัลล็อกมีมาให้ แล้วก็ในส่วนของตัว กระจก นะครับออโต้ฝั่งคนขับนะแต่เป็นประตูเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับก็ประมาณนี้ หัวน็อตเก็บอยู่แล้วฟิล์มเป็นของ 3M นะครับแต่ผมดูจากฟิล์มแล้วน่าจะได้เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ น่าจะได้เปลี่ยนให้ลูกค้าเลยเนาะ มาในส่วนของภายในนะครับ ให้ดูก่อนนะขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ตัวหน้าปัดนะครับก็เป็นหน้าปัดใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็จอดิจิตอลตรงกลางเนาะเป็นจอสีแบบนี้เลยนะครับก็เป็นหน้าปัดทรงสปอร์ตนะครับเลขไมล์ก็แสดงที่ 119,000 นะครับพวงมาลัยอยู่ในสภาพดีรอยแหวนขูดไม่มีแน่นอนนะครับแดชบอร์ดสวย นะครับรอยจุดวางพระรอยอะไรไม่มีนะและหน้าเป็นหน้าจอ 8 นิ้วครับไม่ใช่ 7 นิ้วแล้วนะครับเป็น8 นิ้วแล้วเป็นหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้ที่สำคัญครับตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้แค่ Apple CarPlay ได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับครบจบเลยนะครับก็ออปชันเขาใส่มาให้เต็มแล้วแอร์เปิดมาเย็นเจี๊ยบครับคอนโซลตรงกลางถือว่าสวย นะครับ 449,000 ยังไงก็คุ้มครับ และที่สำคัญคันนี้ได้กุญแจ 2 ดอกนะครับ กุญแจ 2 ดอกน้อยมากนะครับนะที่จะได้กุญแจ 2 ดอกรถมือ 2 นะครับ 80% ไม่มีกุญแจมานะแต่คันนี้บอกเลยว่าเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์กุญแจครบ 2 ดอกและที่สำคัญครับ คู่มือมีให้ครบนะครับ กล้องบันทึกด้านหน้านะครับมีมาให้ นี่เลยนะกล้องบันทึกด้านหน้ามีมาให้ถอดออกนะครับ ก็ลูกค้าคันนี้ไม่ต้องแถมอะไรเยอะครับนะ เปลี่ยนแค่ฟิล์มใหม่ นะแล้วก็ในส่วนของ อะไรอ่ะ นะครับกันสาด ตัวกันสาดนะกันสาดพวกนี้ตรงประตูนะครับนะเดี๋ยวผมจัดการให้ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วก็มีในส่วนของที่เขาติดตั้งมาให้ครับเป็นฮีเตอร์นะครับหรือไล่ฝ้านะในส่วนของแคนดี้บอยติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับก็จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วเรียบร้อยนะครับใครอยากได้ไว้ใช้งานก็สามารถติดต่อมาได้ด่วนๆนะครับ ก็ถือว่าแจ่มถือว่าครบนะสำหรับตัวนี้เป็นตัว MID นะครับผมย้ำอีกทีว่าเป็นตัว MID ไม่ใช่ NT นะครับเกียร์ออโต้ หน้าหมูป่าแล้วเรียบร้อยนะครับนะใครอยากได้ไปใช้งานก็สามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลยโอเคเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับ ครับก็ในส่วนในห้องเครื่องยนต์นะครับบอกเลยว่าอันนี้คือยังไม่ได้ทำการล้างนะครับ ใหม่กลิกเลย นะครับใหม่กลิกเลยรถปี 21 นะครับรอยน้ำมันเยิ้มไม่มีนะผมให้ดูก่อน นี่ครับรอยน้ำมันเยิ้มไม่มี นะครับพวกซีลพวกซีลอะไรต่างๆครับอยู่ในสภาพดีแน่นอนนะครับฝาไม่มีโกงนะครับทีมจัดซื้อเราประสบการณ์อยู่แล้วนะครับการเก็บท่อของเหลวการ mark ต่างๆจากโรงงานอยู่ครบปกตินะครับคานด้านหน้าผมให้ดูก่อนนะครับนี่ร่องการใช้งานนะครับนะต้องมีนะครับห้ามใหม่มานะครับนะผมจำไม่เสมอเลยนะคานพวกนี้ห้ามใหม่มาต้องมีร่องการใช้งานอย่างนี้นะครับถ้าใหม่มาแสดงว่าคันนั้นมีการถอดไปทำสีแน่นอนนะครับตัว nameplate อยู่ครบปกติแบบนี้หัวน็อตจิบๆแบบนี้นะครับสันเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าโอเคเลยใครอยากได้ไว้ใช้งานก็สามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลยนะครับ หัวน็อตถือว่าสวย นะครับนะทั้งสองฝั่งแล้วก็ตีตาโตโยต้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับใครอยากได้ไว้ใช้งานสามารถติดต่อมาได้แผ่นกันความร้อนไม่มีฉีกขาดแน่นอนนะครับสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆสวยๆแบบนี้นะครับช่องนี้ก็เป็นช่องใหม่ของผมนะแมนเพชรยนต์กระบะมือ2นะครับอีกช่องหนึ่งกระบะมือ2แมนเพชรยนต์ก็สลับกันนะสามารถ search กดติดตามได้นะช่องนั้นก็จะเป็นช่องในส่วนของ4ประตูตัวนี้ก็จะรวมในส่วนของ cab นะครับแยกออกมาให้ลูกค้าได้กดติดตามได้ดูกันนะครับจะได้เลือกดูแบบเต็ม steam เลยนะชอบ cab ก็มาดู cab นะครับชอบ4ประตูก็ไปดู4ประตูนะครับก็ประมาณนี้เนาะ สุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยอย่าลืมกด Subscribe ติดตามผมด้วยนะครับวันนี้แมนน้อยขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ